บังจูแสงอาทิตย์ลั่นศึก ONE ลุมพินีอีเวนท์ที่ หนึ่งร้อย เป็นไฟต์สำคัญ ชี้ถึงอนาคตยันไม่กังวล สู้เต็มที่ได้พี่เขยรถถังช่วยติวเข้ม ขอเปิดตัวให้น่าจดจำ มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาสำหรับบังจูแสงอาทิตย์ลูกสายกองดิน น้องใหม่ดีกรีแชมป์มวยสากลวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่จะขึ้นสังเวียนพบกับสุปายจันทร์จอมดีเดือดวัย ยี่สิบ ปีจากเมียนมา ภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ศึก ONE ลุมพินีอีเวนท์ที่ หนึ่งร้อย วันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม เพราะล่าสุดเว็บไซต์ วัน เอฟ ซี ดอท คอม ได้เผยบทสัมภาษณ์ของบังจูแสงอาทิตย์ที่ได้กล่าวถึงไฟต์ดังกล่าว โดยแสงอาทิตย์กล่าวตอนหนึ่งว่าการเปิดตัวใน ONE ลุมพินีครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งไฟต์ที่สำคัญกับผม ซึ่งจะพิสูจน์ว่าเราทำได้ดีแค่ไหนบนเวทีมาตรฐานระดับโลก ผมไม่ได้กังวลอะไรมาก เพราะเราทำเต็มที่ แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬา แสงอาทิตย์กล่าวอีกว่าสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเตรียมตัวให้ดี ไปชกให้สนุก นักมวยทุกคนอยากชนะ ซึ่งตรงนั้นมันขึ้นอยู่กับบนเวที และสถานการณ์ตรงหน้า ผมคาดหวังว่าจะทำผลงานออกมาได้เต็มที่ ถ้าชนะถือว่าเราผ่านไปได้ หลังจากนั้นต้องมีงานยากๆเข้ามาอีกแน่นอนครับ สำหรับแสงอาทิตย์หรือชื่อจริงภูบดินทร์ยูฮันเงาะเป็นลูกคนที่ สิบสี่ ของทั้งหมด สิบหก คนของตระกูลใหญ่เจ้าของค่ายมวยลูกสายกองดิน โดยแสงอาทิตย์ประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยการคว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ เอเชียรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ และป้องกันแชมป์ได้ถึง เก้า ครั้ง พร้อมล้างสถิติไร้พ่าย สิบเก้าต่อศูนย์ และเป็นการน็อกคู่ต่อสู้ เก้า ครั้ง ทั้งนี้ศึก ONE ลุมพินีอีเวนท์ที่ หนึ่งร้อย จึงถือเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของแสงอาทิตย์ เพราะเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิต ปัจจุบันแสงอาทิตย์ได้รับการดูแลติวเข้มอย่างดีจากอดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ อย่างรถถังจิตรเมืองนนท์ ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่เขย โดยเจ้าตัวตั้งใจเรียนรู้ทุกอย่างอย่างเต็มที่เพื่อนำมาปรับใช้บนเวทีให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ทั้งนี้สามารถติดตามแสงอาทิตย์ปะทะซูปา ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อย ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทย สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที